ค่ะ มาพบกับช่องสาวกาฬสินพากิน channel อีกเช่นเคยค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน อัน ก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้ะก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็ผักเฮาก็มีผักสลัดแก้วจ้ะแล้วก็ บักพริกจ้ะ เสียงวีวอวีวอมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาจ้ะพี่น้องลุย มึงพี่น้องเอ้ย จวดจวดจัดจัด แซ่บพี่น้องแซ่บบ่ทันได้กินกับ สีคือสิแซ่บนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งแหน่ บ่ทันกินก็ว่าแซ่บเด้บัดนี้ อันนี้ก็เด้ ไปเลยๆแหละไปเลยๆแหละ กินอีแท้เด้บัดนี้ แซ่บบ่แซ่บก็กินเบิ่งก่อนพี่น้อง อืม อืม แซ่บแท้ เฮ้ยบักพริกอิหยังคือเผ็ดแท้ เห็นบ่พี่น้อง ลูกชายไปเบิ่งให้แหน่ เห็นบ่ เห็นบ่ อืม
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ